ก็ขอเจริญพรวันนี้เป็นวันที่ 9 มิถุนายน 2564 ซึ่งวันนี้เป็นโอกาสดีจะได้นำสิ่งของ เป็นข้าวสารอาหารแห้ง ไข่มาม่าปลากระป๋อง เพื่อไปช่วยบำบัดทุกข์ บรรเทาสุข บรรเทาทุกข์ให้แก่ ผู้ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์ โควิด และก็ ผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งในวันนี้อาตมาภาพ เจ้าวาดวัดบ้านถนนตำบลหัวถนนอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ จะได้นำพาญาติโยม พร้อมพระภิกษุสงฆ์ในวัด <coughs> เอาสิ่งของไปช่วยเหลือ แก่ผู้ยากไร้ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่3หลังจาก ช่วยญาติโยมผู้ตกทุกข์ได้ยาก มาแล้ว2 ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่3ซึ่งต่อไปในภายภาคหน้าก็จะได้ ช่วยเหลือญาติโยมสืบต่อไป แล้ววันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ได้ร่วมกัน ช่วยขนสิ่งของ ข้าวสารอาหารแห้ง ไปช่วยเหลือแก่ญาติโยม ผู้ป่วยติดเตียง จำนวน30หลังคาเรือน ก็ขอถือโอกาสนี้เชิญชวนญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ได้ถวายจตุปัจจัย เพื่อมาสมทบทุน ซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาม่าปลากระป๋อง เพื่อไปช่วยเหลือ แก่ญาติโยม ผู้ป่วยติดเตียงและผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด ในการที่ ทำงานสามีหรือภรรยาทำงานไม่ได้ลูกก็จะได้เปิดเทอมแล้วก็ไม่มี ปัจจัยในส่วนนี้หรือข้าวสารอาหารแห้ง หุงหาไปให้ลูก เพราะว่าในช่วงนี้เศรษฐกิจก็ ยังเดินหน้าไม่ได้ทางพระสงฆ์ หรืออาตมาภาพพอจะช่วยได้ก็ช่วยบำบัดทุกข์ ไปในส่วนหนึ่ง ก็ขอเจริญพรญาติโยมมาในโอกาสนี้ก็ขอเจริญพรขอให้ความสำคัญก็คือหมายถึงว่าดูแลสารทุกข์สุขดิบเมื่อเขาตกทุกข์ได้ยากก็ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง ไปช่วยให้กำลังใจในส่วนหนึ่งแล้วก็ให้ ธรรมะในส่วนหนึ่งด้วยเจริญพร ก็ขอเชิญชวนเจริญพร ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาพอมีปัจจัยเหลือนะจาก <coughs> น้ำพักน้ำแรงในการทำมาหาเลี้ยงชีพนะพอมีอยู่มีกินก็ได้ร่วมสมทบทุน ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งจตุปัจจัยเป็นเงินเป็น มาม่าปลากระป๋อง เพื่ออาตมาภาพจะได้นำสิ่งเหล่านี้ไปช่วยเหลือ ผู้ป่วยติดเตียงและผู้ยากไร้สืบต่อไปเจริญพร